อีเย็บอินตาโด
มีมุมเผลอปะ มุมเผลอปะค่ะดูดูดู เอ้ยมุมเผลออ่านนานเลยนะ จะบอกว่าตัวเองสวยไง
ใครบอก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ ลูกค้าคนสวยคนหล่อของเรานะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะหนึ่งรอบก่อนที่จะปิดนะคะ เพราะว่าคลินิกจะปิดแล้วนะคะ ใครๆที่กำลังจะเช็คทรงตัดไหมให้รีบๆเข้ามานะคลินิกปิด1 ทุ่มนะคะ วันนี้นะคะช่วงบ่ายๆค่ำๆของเราก่อนจะปิดท้ายของเรา มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเคสนี้เป็นงานแก้จมูกนะคะ ของเคสนี้นะคะจะบอกว่า ประวัติยาวนานมากๆเลย เพราะว่าได้ทำการมาถอดกับทางคลินิกเราเพราะว่า1จมูกเดิมมันอักเสบนะคะ ลูกค้าทำมานานแบบกี่ปีแล้วนะคะคุณลูกค้า15 ปีแล้วมันอักเสบขึ้นมานะคะปะทุขึ้นมานะคะ คุณหมอของเราก็เลยจับถอดพักเนื้อนะคะ ให้เนื้อมันแบบฟื้นตัวแข็งแรงก่อนเพื่อจะมาใส่ใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นก่อนแก้ของคุณลูกค้าของเรานะคะ อันนี้คือจมูกที่มีซิลิโคนแล้วนะ ที่แดงๆนี่คืออักเสบขึ้นมานะคะ ในช่วงด้านข้างนะคะก็คือทรงจมูก 15 ปีที่แล้วนะคะ ก็จะยังเป็นทรงที่ยังไม่ได้พุ่งมากนะคะ จะเน้นทรงหวานๆธรรมชาติ
ลูกค้าบอกว่าย้ำจังเลย
ไม่ได้ย้ำนะคะ เพราะว่าคืออันนี้คือจมูกที่มีซิลิโคนแล้วนะ คือมันเป็นเน้นทรงธรรมชาตินะคะ จะไม่ได้พุ่งเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เชิดเยอะนะคะ แล้วก็ถอดกันไปนะคะ ผ่านไป 3 เดือนเนื้อแข็งแรงดีแล้วลูกค้ามาใส่ซิลิโคนกับเราไปนะคะ คุณหมอปรับทรงจมูกให้หวานๆธรรมชาติ ยังคงความธรรมชาติแต่พุ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เชิดขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะ วันนี้นะคะของลูกค้ามา นัด follow up 1 เดือนนะคะ ตอนนี้เริ่มยุบบวมเริ่มเยอะแล้ว เกือบ 100%แล้วแหละ เพราะว่าลูกค้าบวมน้อยมาก ช้ำน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่นะคะ จริงๆ ทรงเดิมนะคะ มันจะค่อนข้างสั้นหน่อยนิดนึงนะคะ ส่วน ช่วงปลายจมูกก็ยังดูแบบชมพูอยู่ คือปลายมันจะไม่ได้ยาวมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่แก้จมูกกับเราไปแล้ว1 เดือนนะคะ
ใช่ไหม
นี่ จมูกดูเล็กแล้วก็ดูยาวขึ้นเลยนะคะ นี่จะหน้าหวานขึ้นนะ เพราะว่าจมูกมันดูเล็กลงนะคะ
ดูสวยดู happy ขึ้น
ใช่ ดูสวยขึ้นนะคะ อันนี้มั่นใจกว่าทรงเดิมเนี่ยเยอะแน่นอนเลยนะคะ อันนี้1 เดือนนะคะ บวมน้อยมากๆเลยนะคะ
งานแก้เคสเนื้อน้อยนะครับผม
ใช่ เคสนี้ก็คือเคสเนื้อน้อยนะคะแต่ขออนุญาตนะคะ
ทำแบบสวยแบบปลอดภัยกันไปเลย
ด้านข้างเดี๋ยวขอรบกวนพี่เอิร์ธโอเค อันนี้คือด้านข้างนะคะ นี่ด้านข้างจากปลายจมูกที่ดูสั้นนะคะ จมูกดูยาวขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ทรงแบบเชิดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าลูกค้ายังคงความแบบธรรมชาติอยู่เนาะ ไม่ได้อยากให้มันพุ่งมากนะคะ คือว่าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ
ใครที่เป็นงานแก้นะฮะต้องชมเลยนะเพราะว่าเคส่
ใช
เนี้ยนะครับเป็นเคสที่ถอดพักมาก่อนแล้วก็ไป
ถูกต้อง
ก็จะดูแบบว่าเชิดเชิดนะแต่พอตอนนี้คือสวยปังละ
ใช่ สวยมากๆเลย
หนึ่งเดือนนะฮะหลังจากที่แก้ไป
ถือว่าแบบบวมน้อยช้ำน้อย แล้วก็เข้าทรงเร็วมากๆเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่เอิร์กกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
พี่เอิร์ธเหรอ
พี่เอิร์ก
พี่เอิร์ธเหรอพี่เหรอคิดว่าน้อง
ใช่ ไม่เราเรียกลูกค้าแบบพี่เอิร์กของพี่เอิร์กคนสวยอย่างนี้ไงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ดูดิ
สัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่เอิร์กกันว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากเสริมแก้จมูกไป1เดือน และระหว่างที่ดูแลตัวเองเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะกับการแก้จมูกครั้งนี้เพราะว่า กลับไปวันแรกวันรุ่งขึ้นไม่ช้ำไม่บวมเลยนะคะ
จริงเหรอ
น้อยมากแบบแทบไม่รู้สึกเลยว่าบวมนะคะ
ดูแลตัวเองยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะก็
ไม่ยากเลย
ทำตามที่คำแนะนำที่คลินิกแนะนำไปทั้งหมดค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะทรงจมูกใหม่ที่ได้กลับไป
ถูกใจมากๆค่ะแบบเป็นธรรมชาติแต่ว่าก็ยังแบบเป๊ะอยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้ากับรูปหน้าค่ะ
ยังเป๊ะอยู่สวย ใช่หน้าดูหวานขึ้นเลยอ่ะสวยมากเลย
หวานกรุบ
อืม
กี่คะแนนดีคะทรงนี้
น่าจะ เต็มร้อยก็ให้150ไปเลยค่ะ
เออ
อ๋อสวยเกินไง
<laughs> สวยเกิน <laughs> มันสวยเกิน
นี่สวยเกินแบบ พอใจมากๆเลยนะคะกับทรงนี้นะคะ
ภูมิใจมากค่ะ
จะบอกว่าเคสนี้เป็นงานแก้ใช้เทคนิค NTLT ด้วยนะคะ ใช้เนื้อเยื่อหลังหูช่วงรองปลายด้วยเนาะ จะได้ป้องกันการทะลุนะคะ เป็นลูกสาวคุณหมอเคสของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาให้คุณหมอเคสดูจมูกว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าทรงดีไหมนะคะ เดี๋ยวขอชมความสวยด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังกันหน่อยนะคะ
ติดกล้องแตกแล้วหนึ่งี
น่สวยจริงก็แบบถ้าแบบแต่งหน้าฝอๆก็ได้แล้วเนี่ยจมูกหวานๆเนี่ยคือทรงได้อะมันสวยอะ
ก็คือเขาจะได้แบบหลายลุคไง
ใช่
ลุคหวานก็ได้ลุคแซ่บก็ดี
คือมัน มันดูอยู่ระหว่างครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ คือมันไม่ได้เยอะมากไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปอยู่ระหว่างที่เข้ากับหน้าเขาพอดีเลยนะคะ โอเคมีคำถามจากทางบ้านไหมคะ
มีครั บก็ใกล้ถึงวันแล้วตื่นเต้นจังเลยทำไงดี
ตื่นเต้นจังเลยพี่เอิร์กช่วยหน่อย
ไม่ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่ามาแล้วสวยแน่นอนค่ะคุณหมอมือเบาไม่เจ็บ
<laughs> นี่
จ้างหรือเปล่าเนี่ยจ้างหรือเปล่า
เลย
ไม่ได้
ไม่มีไม่
ไม่
จ้าง
จ้าง
ได้จ้างจะ
แต่ว่าหยิก
ค่ะ
จ่ายเองนะ
หลังอยู่หยิกหลังอยู่ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะทุกคนน่ารักมากพนักงานคุณหม่ออย่างงี้พี่ๆน่ารักทุกคนค่ะ
ใช
เขินเลยสวยมากมีแต่คนชม
สวยมากเลยมีแต่คนชมสวยสวย
ไม่มีใครถามเลยมีแต่คนชม
ใช่ โอเคถ้างั้นเราเดี๋ยวเราจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะฝากไว้ด้วยนะคะทรงจมูกนะคะเป็นสลางหวานๆนะคะของพี่เอิร์กใครสนใจนะคะอยากได้เนื้อจมูกน้อยนะคะหรือว่าแม้แต่ทะลุอักเสบอะไรมาอย่างเงี้ยเราดูแลให้ฟรีนะคะในช่วงของแบบระยะเวลาที่เรามาแก้กับทางคลินิกหรือว่ามาเสริมกับทางคลินิกนะคะเราดูแลให้นะคะกลับมาแล้วก็ยังทำสวยให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะไม่ทอดไม่ทิ้งกันนะคะหลังจากที่ทำไปแล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลนะคะเรามีรับประกันให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ
ประกันเท่าไหร่ครับ
รับประกัน1ปีเต็มนะคะเบี้ยวเอียงทะลุอักเสบเรามีรับประกันให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคเรารีบจองสิทธิ์เลยนะทุกคนโปร
นักศึกษา
นักศึกษาจะหมดแล้วนะจองไว้เลยนะคะ 2,000 บาทนะคะอยู่ได้3เดือนนะคะมีของแถมจุกๆเต็มเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะฝากพี่เอิร์กไว้ด้วยนะคะใครที่อยากทำจมูกหวานๆสวยๆแบบพี่เอิร์กมาได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ใกล้หน้านุก